วิธีสังเกตวัวเป็นสัดนะครับ วิธีสังเกตวัวเป็นสัดอ่าขั้นแรกเลย นะครับ ตอนมันขึ้นเนี่ยอ่าสังเกตดู ถ้าถ้าไม่เห็นมันขึ้นก็มาดูที่ตูดนะครับนี่ตูดจะเป็นยางเป็นเมือกติดติดตูดนะครับ เห็นไหมครับ อ่ามันจะเป็นเมือกติดตูด ตรงนี้นะครับ แล้วจิ๋มมันจะบวมนะครับ จิ๋มมันจะบวม อ่าเห็นเมือกไหมครับ เห็นเมือกไหมครับ อ่า นี่เมือกนะครับ เมือกขาวๆนะครับ เมือกขาวๆตรงนี้ วิธีสังเกตเมือกวัวก่อนผสมก็สังเกตได้นะครับ ถ้าเป็นเมือก ยังเป็นเมือกยันยานนะครับ ยังเป็นเมือกยันยานนี่ อ่า เป็นเมือกยัง ยัง ยังไม่ข้นเนี่ยนะ มันก็ยังจะขึ้นตัวอื่นอยู่นะครับ ถ้าเป็นเมือก เมือกใสๆยัง ยังไม่ ยังไม่หนืดนะครับ ยังไม่หนืด เมือกนี่มันจะ มันจะหยด มันจะย้อยนะครับ วิธีสังเกตวัวที่เป็นสัดใหม่ๆ ส่วน วัวพวก เป็นสัดที่ตอนใกล้จะผสมแล้ว เมือกมันจะหนืดนะครับ เมือกมันจะหนืด มันจะหนืด มันจะ มันจะความเข้มข้นมันจะเจอะ มัน มันจะหนืด ดึงนะมันจะยืดเลยนะครับ มันจะไม่ขาด แต่ถ้าเป็นสัตว์ใหม่ๆนี่ เอามือไปแตะเมือก แล้วก็ดึงออกมา มันจะยืดขาด นะครับ วิธีการผสมก็คือ ถ้าไม่เห็นมันขึ้น บาง บางตัวเป็นสัตว์เงียบ มันไม่ไล่ปีนตัวอื่น นะครับ ก็ให้สังเกต ว่า เมือกมันอ่ะ มันหนืด ถ้าเมือกหนืดเมื่อไหร่ก็ผสมเลยครับ แต่ถ้าวัวตัวไหนมันเป็นสัตว์ชัดเจน มันไล่ปีนตัวอื่นชัดเจน ก็เราก็สังเกตตอนมันนิ่งนะครับ การสังเกตวัว ที่แม่นยำมันจะช่วยให้การผสมติดเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เห็นเมือกไหมครับ เห็นเมือกไหม นี่ครับเมือก ใสๆเนี่ยครับ เห็นไหม เห็นเมือกไหมครับ อ่า เนี่ยเมือกตัวเนี้ย เมือกตัวนี้นะครับ นะครับเอามือเกี่ยวให้ดูนะครับ เนี่ยมือเกี่ยวเนี่ยหลุดนะครับ เอามือเกี่ยวแล้วหลุดแล้วขาดนะครับ มือเกี่ยวเมือกแล้วขาดถ้ามือเกี่ยวเมือกแล้วขาดอย่างนี้อ่ายังไม่ต้องผสมนะครับ รอไปก่อน ในกรณีที่ อ่าวัวมันเงียบนะครับวัวมันไม่ไล่ปีนตัวอื่นนะครับ แต่ถ้ามัน เอามือจับยืดแล้วไม่ขาดเมื่อไหร่ก็ผสมได้เลย ครับ ติดเลย แต่ถ้าแต่ถ้ามันมันเป็นสัตว์ชัดเจนแบบนี้ เราก็ดู ว่ามันจะนิ่งเมื่อไหร่นะครับ ดูว่ามันจะนิ่งเมื่อไหร่ ถ้ามันนิ่ง เมื่อไหร่ แล้วทีนี้มันหันหลังให้ ตัวที่อยู่ด้วยกัน ขึ้นนะครับแล้วมันไม่วิ่งหนี ถ้าตัวถ้าตัวถ้าตัว อื่นขึ้นมันแล้วมันยังเดิน หนีเก้าสองเก้ายังยังถือว่ายังผสมไม่ได้นะครับ ต้องให้ตัวอื่นขึ้นมันแล้วมันยืนนิ่งเลยยืนให้ปีนเลยอยู่กับที่เลย เนี่ยก็นับเวลาไปนะครับนับเวลาไป ตามทฤษฎีเขาก็บอกแปดถึงสิบสองชั่วโมงนะครับ ให้ผสมนะครับ ถ้าเอาง่ายๆก็ เผื่อเหลือเผื่อขาดก็นับไปอีกสิบชั่วโมงผสมเลยครับ มันจะพอดีครับ ผสมออกมาตัวไหนก็ติดนะครับแต่ถ้าบางตัวนับไปแปดบางทีมันก็มันก็ยังไวเกินนะครับ นับไปแปดก็ไม่ติดไม่ติดก็มีนะไม่ติดก็หลายตัวติดก็มีนะครับ แต่ถ้านับไปประมาณสิบนี่ ส่วนมาก จะติด นะครับ ถ้าจับสัตว์ชัวร์ถ้าถ้าจับสัตว์ตรง ถ้าอยู่กับวัวตลอด ส่วนมากโอกาสติดก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้านับไปอีกสิบชั่วโมง ถ้าสิบสองนี่ก็ บางทีมันก็ ช้าไปครับ บางตัวก็ลงแล้ว เพราะว่าการจับสัตว์ของแต่ละคนนะครับ จับจับไม่ตรงนะครับ ถ้าจับสัตว์ตรง โอกาสผสมติดมันก็สูงนะครับ ถ้าบางคนเนี่ยบางคน มาเห็นสัตว์ ตอนมันนิ่งให้เขาปีน ตอนนั้นก็จับตอนนั้นพอดีแต่บังเอิญมันดันนิ่ง ตอนสองชั่วโมงที่แล้วอย่างเงี้ย เออ หรือสามชั่วโมงที่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราไปจับ สิบสองชั่วโมงผสมปุ๊บก็ช้าไปครับ บาง ส่วนมากก็ ส่วนมากผม ผมจะจับประมาณสิบชั่วโมงนะครับสิบชั่วโมงนี้มันติดเลย ครับตัว ตัวที่ผสมยากๆบางตัวเนี่ย ผมจับ จับ แปดชั่วโมง แล้วผสมเลย มัน มันไม่ติดนะครับบางตัวสองครั้งบางตัวสามครั้งนะครับถึงติด ครับ แต่พอมาจับสิบ ปุ๊บผสมไปติดเลย กำลังปีนตัวอื่นอยู่ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้สาระดีๆนำมาฝากกันนะครับ พี เค Ranch Khonkaen นะครับ ฝากกดติดตาม กด ถูกใจให้ด้วยนะครับผม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มีสาระดีๆเอามาบอกกันเรื่อยๆครับ